วันที่ 6 ตุลา ปีพุทธศักราช 2567 ดาวพุธมีการเปลี่ยนตำแหน่งย้ายราศี เป็นการย้ายเข้าสู่ราศีตุล สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจัดอันดับการเรียงดวงชะตาของทางช่องคืนวันโกน Channel เนื่องด้วยวันที่ 6 ตุลาคม ดาวพุธจะมีการโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุล และจะสถิตอยู่ในราศีนั้นเป็นเวลาถึง 20 วัน จึงจะมีการโคจรเคลื่อนย้ายอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งการเคลื่อนย้ายในแต่ละครั้งนั้น จะส่งผลให้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการขยับมีการปรับไปในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งโดยจะมีความชัดเจนในด้านของการงาน และมีความชัดเจนในด้านการเงินถือว่าทั้งสองสิ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับการเงินนั้นดูเหมือนว่าจะเกิดความสมดุล จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการงานก็จะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆ จังหวะต่างๆ หรือแม้แต่โอกาสที่ดีรอท่านเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น และท่านก็จะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างมากขึ้นได้รับการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ แต่การโคจรเคลื่อนย้ายปรับตำแหน่งของดาวพุธจะค่อนข้างเด่นชัดในเรื่องการเงินเสียมากกว่า แต่การย้ายโคจรปรับตำแหน่งในครั้งนี้ ถือว่ามีผลกระทบในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับการงานและการเงินของทั้ง 12 ราศี แต่ถือว่าจะมี 6 ราศีที่มีดวงชะตามีเกณฑ์ดวงด้านการงานและการเงินนั้น ดูโดดเด่นตีคู่กันมา ถือว่าดีที่สุดในบรรดา 12 ราศี แต่ทั้ง 12 ราศีนั้นก็ต้องรู้ว่าคุณสมบัติของดาวพุธนั้นมีดีและไม่ดีอย่างไรกันบ้าง คุณสมบัติด้านที่ดีของดาวพุธนั้นหมายถึง การสื่อสาร ภาษาต่างๆ การเรียนรู้ การเข้าใจได้ง่าย มีความเข้าใจปรับตัวได้รวดเร็ว มีความคิดเชิงสร้างสรรค์พัฒนา มีความคล่องแคล่วเจ้าสำนวน และคุณสมบัติในด้านลบของดาวพุธนั่นก็หมายถึง เจ้าอุบายหลอกล่อด้วยคำพูดโกหกใส่ความ เป็นคนสองหน้าเจ้าแผนการเจ้าเล่ห์เพทุบายสร้างความเดือดร้อนจากคำพูดคำจาได้ ซึ่งดาวพุธนั้นจะมีคุณสมบัติในด้านที่ดีและในด้านที่ไม่ดี จึงทำให้ดวงชะตาทั้ง 12 ราศีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันออกไป แต่ในคลิปนี้เราจัดมา 6 อันดับด้วยกัน ที่ถือว่า 6 อันดับราศีนี้มีเกณฑ์ดวงด้านการงานเป็นที่ 1 มีเกณฑ์ดวงด้านการเงินนั้นดูปัง ดูแข็งแรงและโดดเด่นขึ้นมา ในช่วงที่ดาวพุธนั้นมีการโคจรเคลื่อนย้าย อันดับที่ 6 ราศีเมษ ราศีเมษนั้นดวงชะตาของท่านได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพุธโคจรย้ายในครั้งนี้ ส่งผลให้ดวงชะตาของท่านนั้นยิ่งโดยเฉพาะด้านการเงินกับการงาน มีการปรับรับดาวพุธการงานกับการเงินดูคึกคักขึ้นมาในช่วงถัดจากนี้ไปหลังจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวราศีเมษหลายท่านอาจจะพบเจอกับปัญหามากบ้างน้อยบ้างทำอะไรไม่ค่อยสะดวกติดขัดไม่ค่อยถนัดมีปัญหารบกวนต่างๆนานาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างคอยถ่วงดุลคอยขัดขวางท่านรบกวนจิตใจท่านมาโดยตลอดจนทำให้เกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆซึ่งค่อนข้างที่ชาวราศีเมษนั้นจะรู้สึกในลักษณะนี้มาสักระยะสักช่วงหนึ่งแล้วแต่หลังจากที่ดาวพุธมีการเคลื่อนย้ายดวงชะตาของชาวราศีเมษก็จะเหมือนมีแรงกระตุ้นมีแรงขับเคลื่อนทำให้เกิดความคึกคักมีไฟในตัวมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้ท่านนั้นรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกกระตือรือร้นโดยเฉพาะเรื่องการเงินนั้นถือว่าดีมากชาวราศีเมษจะเกิดความคิดท่านจะมีไอเดียแบบปุ๊บปั๊บฉับไวสามารถมองเห็นการสร้างรายได้ที่เรียกว่าสามารถมีความคิดมีไอเดียปิ๊งปังแบบกระทันหันก็เรียกได้ว่าในช่วงถัดจากนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นรายได้หรืออาชีพที่มั่นคงในระยะยาวสิ่งที่ท่านคิดเป็นไอเดียของท่านนั้นก็จะสร้างรายได้ในส่วนหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็จะสามารถทำให้ท่านนั้นรู้สึกสนุกรู้สึกมีความท้าทายใหม่ๆรายได้ในส่วนนั้นก็จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆของชาวราศีเมษได้ก็ถือว่าในตอนนี้ท่านเริ่มที่มีความคิดมีไอเดียแปลกๆมีความคิดมีไอเดียที่แตกต่างจากคนอื่นและสามารถใช้การได้และสามารถเป็นเงินเป็นทองให้กับท่านได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีเมษนั้นกำลังจะค้นพบกำลังจะพบเจอราศีเมษนั้นดวงชะตาของท่านจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในลำดับที่ 6 อันดับที่ 5 ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ได้เฮกันอีกครั้งดวงชะตาของท่านนั้นในตอนนี้ได้รับแรงอิทธิพลจากดาวพุธถือว่าดาวพุธนั้นมีการเคลื่อนย้ายส่งผลถึงดวงชะตา ด้านการงานนั้นมาเป็นอันดับที่ 1และดวงด้านการเงินนั้นก็ถือว่ามีผลพลอยได้ตามมาติดๆการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์ต่อจากนี้ไปค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีหลายอย่างจะดูแข็งแรงเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นอย่างมากชาวราศีสิงห์จะได้รับโอกาสในการทำงานในส่วนงานที่สำคัญสำคัญตัวท่านนั้นจะได้รับงานพิเศษหรือแม้แต่การที่ท่านนั้นรับจ็อบพิเศษรวมไปถึงตัวท่านจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆจากหัวหน้าหรือได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นตัวแทนในด้านต่างๆซึ่งนั่นจะเป็นงานที่หลายคนอยากจะทำหลายคนนั้นอยากจะมีส่วนร่วมซึ่งหากชาวราศีสิงห์ตัวท่านได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ และทำงานผลลัพธ์ออกมาได้ดีภายในช่วงระยะเวลาของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีสิงห์ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสำคัญในองค์กรมีบารมีมีชื่อมีเสียงเหมือนกับตัวท่านนั้นถูกจับวางก็ถือว่าการงานของท่านนั้นไปได้ดีอย่างแน่นอนการงานของท่านนั้นไปได้สวยสำหรับชาวราศีสิงห์และสำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าด้านการงานดีก็จะดึงการเงินให้ดีขึ้นตามไปด้วยแต่ในทางกลับกันชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับอุปสรรคจากเพื่อนร่วมงานที่เห็นตัวท่านโดดเด่นเกินหน้าเกินตาอาจจะมีการพูดกระทบกระทั่งพูดจาเหน็บแนมจะใส่ร้ายป้ายสีพูดเกินจริงทำให้ท่านนั้นเสียหายหาย ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์อย่าไปสนใจขอให้ท่านโฟกัสพุ่งเป้าไปที่งานอย่างเดียวเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างคงต้องใช้เวลาอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะดูคลี่คลายและเบาทุเลาไปดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ดวงท่านดีในตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในลำดับที่5อันดับที่4ราศีธนู ราศีธนูนั้นในตอนนี้ถือว่าดวงชะตาท่านได้รับอิทธิพลจากดาวพุธอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ดวงการงานดวงการเงินของชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันช่วงนี้การงานและการเงินของท่านจะดูปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีดูแข็งดูโดดเด่นขึ้นมาอย่างมากส่วนหนึ่งที่มีส่วนทำให้การงานของชาวราศีธนูดูโดดเด่นนั้นก็คือคำพูดการสื่อสารการพูดการจาของชาวราศีธนู เป็นการพูดให้ได้งานเป็นการพูดให้ได้ความก้าวหน้า คำพูดท่านนั้นจะทำให้อนาคตของท่านนั้นดูสดใสไปเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเสนอขายสินค้าการชักชวนการเป็นนายหน้าต่างๆงานที่เป็นการใช้คำพูดซึ่งงานในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับชาวราศีธนูในช่วงนี้อย่างมาก ก็เรียกได้ว่าหากงานของชาวราศีธนูดีมีงานเข้าหาตัวท่านอย่างต่อเนื่องการเงินของท่านนั้นก็จะดีตามไปด้วยถึงแม้ว่าในส่วนงานของชาวราศีธนูจะมีการแข่งขันที่สูงมาก หากชาวราศีธนูได้รับมอบหมายงาน ก็ถือว่าตัวท่านนั้นได้รับความไว้วางใจ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะทำงานได้ออกมาดี งานที่ได้รับมอบหมายนั้นตัวท่านนั้นจะสามารถทำสำเร็จลุล่วงก็ต้องบอกว่าในตอนนี้ความสามารถของท่าน จะทำให้ท่านนั้นพบเจอโอกาสดีๆผู้หลักผู้ใหญ่นั้นพร้อมจะสนับสนุนท่านอยู่แล้วเพียงแค่ท่านนั้นมีความเพียรมานะ มีความพยายามเพิ่มเติมเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างจะดีแน่สำหรับชาวราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนูจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในลำดับที่4อันดับที่3ราศีกัน ราศีกันนั้นได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพุธมีการโคจรเคลื่อนย้าย ส่งผลต่อดวงชะตาของชาวราศีกันโดยเฉพาะดวงด้านการงานและดวงด้านการเงิน ชาวราศีกันนั้นในตอนนี้ดูดีแทบจะทุกอย่าง ชาวราศีกันท่านมีเกณฑ์จะได้งานพิเศษเป็นงานที่มีความท้าทายแปลกใหม่หรือเป็นงานที่ท่านนั้นยังไม่เคยทำยังไม่เคยผ่านมือมาก่อน ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการทดสอบเป็นการวัดความสามารถวัดเลเวลของตัวท่านได้หากชาวราศีกันทำงานนั้นออกมาได้ดีตำแหน่งงานเงินค่าจ้างผลประโยชน์ต่างๆก็จะตามมาจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ท่านควรจะให้ความสำคัญให้ความระมัดระวังนั่นก็คือ ท่านต้องหนักแน่นอย่าให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้ความตั้งใจของท่านนั้นต้องล้มเลิก หรือแม้แต่ความตั้งใจของท่านนั้นคนรอบข้างต่างก็พูดว่าทำไม่ได้หรอกไม่ดีหรอกอย่าทำเลยหากท่านลดความตั้งใจลงทุกสิ่งทุกอย่างที่รอท่านในอนาคตนั้นก็จะหายวูบไปได้เช่นกัน ท่านต้องอย่าท้อแท้ท่านต้องหนักแน่น อย่าคล้อยตามคำพูดของคนอื่นเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามรอชาวราศีกันอยู่ ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในลำดับที่3อันดับที่2ราศีตุล เจ้าชะตาอย่างราศีตุลดวงชะตาของท่านในตอนนี้ดาวพุธได้เข้ามาสิงสถิตในราศีของท่านหลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องราวชาวราศีตุลจะถูกปรับถูกเปลี่ยนไปอยู่ในช่วงที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนว่าจะดีกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ขอให้ไลท์เลยว่าดีกว่าเป็นอย่างมากยิ่งโดยเฉพาะด้านการเงินของชาวราศีตุลนั้นถือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าขาขึ้นเป็นช่วงที่จะดูคึกคักกว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีตุลจะเกิดความคิดเกิดไอเดียจริงเจ๋งที่แปลกใหม่แตกต่างนอกกรอบและสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าความสามารถของชาวราศีตุลในตอนนี้ท่านจะสามารถหาเงินหาทองได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวและการติดต่อประสานงานการพูดการจาอะไรก็แล้วแต่มีการตกลงมีการพูดมีข้อเสนอต่างๆในตอนนี้ชาวราศีตุลตัวท่านคำพูดคำจาท่านจะพูดให้ตัวท่านได้เปรียบหลายสิ่งหลายอย่างถือว่าดีอย่างมากสำหรับชาวราศีตุลไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในฝั่งของตัวท่านทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของชาวราศีตุลดวงชะตาของท่านนั้นดีอย่างมากดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจึงถูกจัดให้เข้ามาวางอยู่ในลำดับที่2 อันดับที่ 1 ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนั้นในตอนนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวพุธที่โคจรสถิตย้ายเข้าสู่ราศีตุลส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นมีการขยับปรับไปอยู่ในทิศทางที่ถือว่าดี สลัดความฝืดเคืองสลัดความติดขัดปัญหาต่างๆสิ่งที่เป็นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะแพ้ภัยตัวเองท่านจะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้และดวงชะตาของท่านในตอนนี้พุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 1โดยที่ว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนับจากนี้ไป ถือว่าดีและโดดเด่นในแทบจะทุกๆเรื่อง ยิ่งการเงินและการงานของชาวราศีพิจิกนั้นในตอนนี้ถือว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าในช่วงนับจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมดวงชะตาภาพรวมนั้นถือว่าอยู่ในระดับ 5 ดาวกันเลยทีเดียว ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจึงถูกจับวางให้เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 1สำหรับการจัดอันดับดวงชะตานั้นก็อ้างอิงจากตำราวิชาของทางช่องคืนวันโกนเท่านั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ